ขบวนรถไฟ ธรรมดานะครับที่ 262 นะครับ ต้นทางหัวหินปลายทางกรุงเทพ กำลังจะเข้าจอดนะครับ ที่ชานชาลาที่ 1 ของ สถานีบ้านโป่งครับ นี่นะครับ
ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดจัดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่ 1ขณะนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่ 262 หยุดรับส่งท่านผู้โดยสารจากสถานีหัวหินไปทางสถานีกรุงเทพค่ะ ขบวนรถที่ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีชุมทางหนองปลาดุกของบางตาลปุงมะเดื่อเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
นี่ครับรถไฟขบวนธรรมดาที่ 262 ต้นทางหัวหินไปทางกรุงเทพนะครับ เข้าจอดที่ สถานีบ้านโป่งนะครับ ขบวนนี้มาทีไรจะเป็นเสียงระฆังจากโบสถ์วัดคริสต์ ทุกวันนะครับ ถ้าไม่มีการเสียเวลานะครับ จะมาถึงสถานีบ้านโป่ง 18.00 น. ทุกวันนะครับ พร้อมกับเสียงระฆังโบสถ์วัดคริสต์นะครับ เรามาดู 262 นะครับ เข้าโค้งบ้านโป่งกันนะครับ ช่วงนี้ยืนถ่ายตรงนี้จะเห็นรถไฟแทบทุกขบวนเลยนะครับ เวลาเข้าโค้งเพราะว่า มีการรื้อเครื่องกั้นนะครับ ทางด้านเหนือของสถานีบ้านโป่งออกเพื่อทำโครงการทางรถไฟทางคู่สายใต้นะครับ